ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับผมวันนี้ลงหลายคลิปมากๆเลยเพราะว่าว่างนะวันนี้พี่ไม่ได้ทำงานพี่กำลังรอคอมอยู่นะครับผม ก็จังหวะนี้นะครับพี่ก็เห็นหลายๆคนนะครับผ่านในเจ้าตัวนี้ไม่ค่อยได้เนาะ แล้วพี่ก็ลองมาลงเองตอนแรกๆพี่ก็ไม่รู้หรอกมันผ่านยังไงจนพี่แบบพี่โดนมันอัดติดกำแพงนะครับผมพี่เลยแบบเหมือนแบบเจอวิธีนะครับที่เราจะโดน damage ของมันน้อยที่สุดเนาะเนี่ยอุ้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 ยเนี่ยครับวิธีของพี่นะครับพี่จะยืนติดประตูใหญ่อย่างนี้เลยนะครับผมโอ้เดี๋ยวพี่ลืมกินในนี้มา โอ้อย่าเพิ่งตีกูนะอย่าเพิ่งตีกูนะอย่าเพิ่งตีกูนะเอาหายเอาหายไปไหนวะ เอ้ย <laughs> เอานั่นนะไปแอบหลบอยู่ตรงนั้นโดนก็คือพี่ได้คิดวิไม่ได้คิดดิพี่น่าจะบังเอิญเจอนะครับผมเนาะก็คือมาลงดันเพื่อหาของนะครับผมเนาะนอกรอบนะฮะ พี่ก็ได้เห็นว่าเฮ้ยมันเนี่ยมันติดอะไรของมันวะนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่บั๊กที่พี่คิดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันไปบั๊กตรงนั้นได้ก็ดีนะเฮ้ยทำให้มันบั๊กตรงนั้นก็ได้เนี่ยดูดิ <laughs> ยิงฟรีเลยนะครับผม อ้าวไอ้นี่มันฉลาดโอ้โหมันเดินออก เนี่ยครับก็คือเราก็หลอกล่อนะครับให้มันพุ่งมาใส่นี่ให้มันมาชนกำแพงเรานะ ให้มันไม่ใช่ให้มันชนกำแพงให้มันมาชนประตูนะครับผมเนี่ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยครับพอมันมาชนประตูปุ๊บเราให้วิ่งซ้ายเลาะขอบประตูนะครับให้มันวิ่งตรงไปขนาดเราเห็นปะ มันจะชิ่งนะครับผมเหมือนตัวมันไปชนกับขอบประตูอะชิ่งออกเลยนะครับผมเราก็จะไม่โดน damage เนาะแต่บางครั้งที่มันวิ่งมาหาเรานะครับผมในดูวิ่งอย่างเงี้ยเพื่อนๆพยายามหนีเห็นไหมตอนพุ่งหาเรามันชิ่งออกนะเห็นปะเราก็ไม่โดน damage นะครับให้เราชี้กำแพงไว้นะครับเห็นปะดูดิ เนี่ยใช้วิธีนี้ได้นะครับผม ครั้งที่แล้วไอ EP ที่พี่ลงดันนี่เกาะพี่แตกใช่ป่ะอันนี้พี่เกาะไม่แตกพี่จะลองแบบเกาะอู้ดูดิเห็นไหมมันชนกับขอบประตูนะครับผมจนตัวมันอะชิ่งออกไปแล้วมันก็ทำให้ชนเราไม่โดนอ่ะน่ะเห็นไหม เนี่ยทำอย่างเงี้ยเรามีโอกาสที่จะโดนมัน skill มันโดนมันกลิ้งใส่เนาะแต่ก็มีบางครั้งนะครับที่อาจจะโดนเนี่ยอย่างเงี้ยคือมันชิ่งออกอย่างเงี้ยเราอาจจะโดนได้นะ เราอาจจะโดนได้นะครับผมก็พยายามโอ้เนี่ยอึ๊บอึ๊บ <laughs> ไม่รู้โดนป่าวะเมื่อกี้ไม่แน่ใจนะครับแต่เลือดไม่ลดเลยนะครับผม ดูยิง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 เอากลิ้งมาดิกลิ้งมาดิกลิ้งมาดิไอ้นี่มันฉลาดมันไม่ยอมกลิ้งโอ้โหเต็มเต็มนะ โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยว ฉลาดนักเหรอมันฉลาดนักเหรอ ยิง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 อุ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลบหลบหลบให้มันชนขอบประตูเอามันดูมันเบรกอีก รู้มากรู้มากนักรู้มากนัก หลบ นี่แหละมันอยู่จุดเดิมโอเคอู้ โดนป่าวะเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพี่โดนหรือเปล่า ยิงยิงไปเนี่ยจังหวะนี้แหละครับอย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมากิ้งมากิ้งมากิ้งมา นั่นแหละหลบปั๊บ เฮ้ยอย่างเงี้ยกิ้งมากิ้งมาไอ้หนูกิ้งมา เรียบร้อยเรียบร้อยกิ้งอย่างนี้ก็โดนดิเห็นไหม เห็นไหมพี่ไม่โดน damage เลยเว้ยคือมันติดขอบประตูเว้ยน้องๆ เอาวิ่งออกชิดขอบชิดขอบ <laughs> โอ้โหเป็นไงเป็นไงยิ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 ง กิ้งมากิ้งมามึงอย่าวิ่งมาสิไอ้บ้าโอ้นี่โอ้ยวิ่งใส่หัวมันตีไม่โดนเว้ยโอ้โห วิ่งไปชิดตัวมันก่อนว่า กิ้งมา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 หลบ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  กิ้งมามึงอย่าวิ่งมานะ ยิงโอ้ยดู เกือบโดน ไม่รู้ว่าเกือบโดนหรือโดนวะแต่เลือดพี่ไม่ออก เนี่ย โดน <laughs> โดนจริงมันชนขอบประตูนะครับผมเนาะเดี๋ยวดูดิ อ้าวเป็นไงโอ้โหเป็นไงง่ายไหมเราก็วิ่งสลับไปสลับมาอย่างนี้นะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมึงมาหยุดแล้วต้องดังโอ้โหเต็ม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  ไอ้นี่อ้าวนี่มันวิ่งเฉียงออกอย่างนี้คือเราต้องพยายามให้มันเข้ามาติดประตูนะครับผม ลบแอะไม่ทัน <laughs> ลอกมันมาอย่างน้อยๆแลกกันคนละทีแล้ว มึงวิ่งมาดีมึงกิ้งมาสิมึงจะวิ่งมาทำไมโอ้ดูมัน กวนประสาทแล้วแบบนี้มันกวนประสาทเราละ มายิงยิง จะออกไปทำไมล่ะป้าโตป้า โอ้โห โอ้ย ให้กูตั้งหลักก่อนได้ไหมเนี่ย นี่ไงหมั่นไส้เรียบร้อยครับผมเนาะก็เนี่ยครับก็พยายามลากให้มันติดประตูเนาะเนี่ยดูเกาะพี่นะครับว่า เกาะของพี่เนี่ยมันพังไปแค่ไหนแล้วเนาะเนี่ยก็ไม่เยอะนะครับเทียบกับ EP ที่พี่ลงไอตอนลงดัน เมื่อวานนะครับผมให้เทียบกับเมื่อวานนะครับวันนี้ง่ายกว่าเยอะนะครับผมเนาะเพื่อนๆน้องๆก็ลองเอาไปลองดูนะครับผมวันนี้ก็ต้องกราบลาไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายแหมวันนี้ไอโดนัทมันลงหลาย EP เลยเว้ยขยันจัด